ไม่มีอาชีพไหนเป็นงานที่ต่ำต้อย จะมีก็แต่เพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยต่ำ ทุกคนทุกชีวิต ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัว และทำเพื่อคนที่เรารักด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ล้วนสำคัญในสิ่งนั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเก็บขยะกวาดขยะ ทำไร่ทำนาทำสวน หรือทำงานในแผนกอะไรตำแหน่งอะไรก็ตาม คุณก็เป็นคนสำคัญในแผนกนั้น อย่าดูถูกตัวเองอย่าดูถูกคนอื่น ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นคนสำคัญทุกคนเกิดมาเพื่อมีคุณค่าในสิ่งที่ทำในงานที่คุณเลือกทำ ดังนั้น อย่าสนว่าใครจะมองเรายังไงใครจะตัดสินเรายังไง เราสนแค่เพียงว่าเราไม่ขอข้าวใครแดก เราไม่เอาเปรียบใครเราไม่ดูถูกคนอื่นทำงานที่ซื่อสัตย์และสุจริตแค่นี้มันก็โคตรภูมิใจแล้ว ใครจะตัดสินคุณยังไงก็ช่างเขาใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไปแต่ท่องจำให้ขึ้นใจว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเอง กระจกจะไม่เคยดูถูกใครจะมีก็แต่เพียงคนที่ไม่รักและศรัทธาในตัวเองเท่านั้นที่ดูถูกตัวเอง รักและศรัทธาในงานที่ทำ ไม่ดูถูกตัวเองวันนี้จากใจอาเซนฟาร์มสวัสดีครับ